พี่ๆเพื่อนๆตอนนี้อยู่ในดงสนแล้วเด้อค่ะ หมุนมามาหมุนพี่น้องมาหมุนมาหมุน พอแล้วเด้อค่ะ ตูมงามๆเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ งามงามงาม ไปค่ะหาต่อ เดี๋ยวจะตัดขาเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยพี่พี่อีกพี่น้อง พอแล้วค่ะ โอ้ยสามดอก สามดอกสี่ดอกค่ะพี่น้อง โอ้ยงามหลายค่ะพี่น้อง งามหลาย มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ นี่ เห็นบ่ค่ะ งามงาม ว้าว อันนี้โดนกินไปแถบนึงนะคะ แต่งามค่ะดอกงามมากเลย นี่ดอกนี้ก็งามนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ นี่นะคะ นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่ๆเพื่อนๆปาด ดอกนี้งามค่ะพี่ๆเพื่อนๆมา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  เก็บเห็ดนำกันค่ะ ว่าเลิกงานมาทีหลังเพิ่นก็ยังได้อยู่ค่ะพี่น้อง ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ตรงนี้ได้ห้าดอกเด้อค่ะ โอ้ยดอกงาม น้อง ดอกงามหลาย ไปไป ไปต่อได้หลายแล้วเด้ค่ะ ต้องส่องหาดีๆมันอยู่ในป่ามัน นั่นเนาะคนบางเทียคนก็บ่มุดเข้ามา เพิ่นก็หาย่างหาแต่ตำทางเด้อค่ะ เพิ่นย่างหาแต่ข้างทาง แต่เห็ดนี่ก็ขึ้นไวอีหลีพี่น้อง คนมักหาเห็ดก็หมุน <laughs> หมุนไปค่ะหมุนไป นี่ค่ะ ป่าเห็ด เป็นตาหาบ่ เป็นตาหาบ่พี่น้อง ป่าเห็ด ออกจากพุ่นกับเขาพี่ตัวพี่น้อง ก็นั่ง นั่งเบิ่งนั่งส่องตัวพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ บ่บ่เห็นก็ไปต่อค่ะพี่น้อง ปาดพี่น้อง เบิ่งดอกนี่ดูค่ะ ปาดปาดปาด คือแหล่ดีแท้ ปาดพี่น้อง พุ่นนะคะพุ่นนะ ปาด ให้ปาดซะเถอะมันดอกง่ายโพด เบิ่งดูค่ะเบิ่งขาเพิ่น ปาด พี่น้อง เบิ่งดูค่ะขาวจั๊วะเลยดอกเพิ่น ปาด เก็บดอกนี้ดูเป็นจั่งใด โอ้ยเพิ่นมา กองฟืนใส่หม้องเห็ดออกดอกค่ะพี่น้อง โอ้ยอันนี้ขาบ่ขาบ่ยั่งเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ แบ่งกันกินเนาะ เพิ่นก็กินหม่องแซ่บเนาะ มาด นี่ค่ะ เฮ้ยจีบ่ค่อยจีเห็ดปีนี้บ่ค่อยหลายคือปีที่แล้วพี่น้อง ปีที่แล้วนี่เข้ามาจั่งซี้ แต่มันมันก็กำลังหัวแต่สิขึ้นดอกค่ะพี่น้อง คานเด้อค่ะนี่คานเด้อ คานเด้อ คานส่องหา ส่องหานำกัน แม่นบ่นั่นแม่นบ่นั่นพี่น้อง พี่น้องว่าแม่นบ่ ตุ่มๆนั่นค่ะ ต้องพิสูจน์ ต้องเบิ่ง ว่าแม่นบ่ โอ้ยโอ้ย ไปทางใดไปทางใด โอ้ยมักหาก็ให้ได้สม สมโอ้ยแม่นค่ะพี่น้อง จีมันหักค่ะ จีมันเด้อค่ะนี่ โอ้ยตุมุอยู่ นี่ งามงาม งามงาม ไปค่ะพี่น้อง ไป หาไปเรื่อยๆค่ะ ส่องส่อง มอง เธอขาวเธอสวยฉันจึงได้มองว่าสัน ส่องไปไกลๆค่ะพี่น้อง โอ้ยสะอ่อน สะอ่อนเห็ดดอกสองดอกนี่แม่พี่น้อง ปาด ส่องหาค่ะพี่น้อง ย่างไปก็ย่างมากอะมา มาพ้อเห็ดเผิ้งเลือดเด้อค่ะพี่น้อง ดอกงามๆค่ะ ตูมงามๆใส่ล่ะ นี่ เบิ่งค่ะ งามงาม นี่งาม เป็นหยังนี่โอ้ยโตหยังบุ นี่งามๆเด้อค่ะอ่อนๆเห็ดมันหัวแต่ขึ้นค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันขึ้นหลายปานใดค่ะ มันก็ยังพอมีอยู่ที่มันขึ้นก่อน ลูกชาย มักมักหาเห็ดคือแม่ <laughs> ได้แม่คักๆเป็นตาหักคือแม่ อู้ยพี่น้องนี่ เบิ่งค่ะ ป๊าด อยู่จังสี่ค่ะพี่น้องเบิ่ง โอ้ยงามคักงามแน่ เป็นตาสะอ่อนเนาะ ป๊าด ดอกงามอีหลี นี่นะค่ะ นี่เบิ่งค่ะ โอ้ยสวย กินนี่กรึบกรึบเด้อค่ะพี่น้อง ได้หลายแล้วค่ะ ว่าบ่ได้เด้อได้อยู่เด้อใหญ่อยู่เด้อ หาข้างทางจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง มันจังได้ เห็ดมันขึ้นข้างทาง บรรยากาศค่ะ โอ้ซองค่ะพี่น้องซองเข้ามาใต้นี่แล้ว ซองค่ะ โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้อง ตั้งเจ้าโก้อยู่มีหมูมันบ่เหรออู้ยพี่น้อง นี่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 เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ โอ้ยพี่น้อง นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่นี่นี่ ว้าว ว้าว โอ้โหงาม ปาด ปฏิโชปฏิโชปฏิโช มาค่ะเก็บเห็ดเก็บเห็ดนำกันค่ะพี่น้องหมานหมาน ปาดคืองามแท้ งามหายงามโพง งามโพดงามโพ เบิ่งดอกนี่โอ๊ย ไผเนาะมาตัดนี่นี่ห้อยเพิ่นตัดขาอยู่ มือเฮาบุค่ะโอ้ยพี่น้อง พี่น้องขานี่ค่ะ หันไปหันมา นี่ค่ะ ว้าว ว้าวดอกสวยงาม นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง พี่น้องคะ นี่ค่ะเห็นบ่นี่นี่นี่หัวหัวเห็ดเด้อค่ะ นี่ ว้าว สวยงามสวยงาม ต้องมาแหวกหาแบบนี้นะเนี่ย ไม่ดูดอกนี้ใช้ได้ปะ ดอกงามๆแม่ก็ได้งามอยู่ โอ้ยว้าวดูลูกชายได้ทุกคน
เหมือนมันเหมือน
ดอกสวยมาก ดูค่ะ ว้าวดูค่ะ เมื่อกี้แม่แบกในเนี้ย
อืมเหมือนคนไม่ค่อยมาหา
ใช่ไหม เอ้าแล้วก็เดินเตะเห็ดแม่เฉยเลย
ใช้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ดู ทำไมจะใช้ไม่ได้ลูก โอ้ยเนาะลูกข่อยนี่ก็ได้ ลูกได้เยอะมากค่ะพี่พี่เพื่อนๆ หาหาหา ต้องแบกดูค่ะ โอ้ยแอดนันขอลงคลิปก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone ขอบคุณค่ะ ได้เยอะแล้วนะคะ ลูกก็ได้เยอะ นี่ค่ะ